23 Biz News ค่ะ
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พร้อมด้วยตัวแทนจากสมาคมกีฬาในประเทศไทย ร่วมกันเข้าแถลงข่าว งานรวมพลังคนไทย สู้ศึกซีเกมส์ 2017 ในฐานะที่กลุ่มปตท.เป็นผู้ให้การสนับสนุนสมาคม และนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 29 ระหว่างวันที่ 19-30 สิงหาคม 2560 ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย
วันนี้ก็เป็นการจัดงานเพื่อให้กำลังใจนักกีฬาไทยนะครับ ที่จะไปแข่งขันในกีฬาซีเกมส์ที่ประเทศมาเลเซียวันที่ 19 ถึง 30 สิงหาคมนะครับ ครั้งนี้เนี่ย ก็เป็นประจำเหมือนทุกครั้งนะครับ ที่เราสนับสนุนสมาคมกีฬาหลักๆ อยู่ 4-5 สมาคมนะครับ แล้วก็นักกีฬา ที่เป็นนักกีฬาทีมชาติอีกด้วยนะครับ ในปีนี้มีพิเศษอยู่นิดนึงตรงที่ว่ามีผู้บริหารปตท.นะครับ ก็ไปร่วมเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับ ฟุตซอลชายและฟุตซอลหญิงนะครับ ที่จะไปร่วมสู้ศึกซีเกมในครั้งนี้ด้วยนะครับ แคมเปญของ งานครั้งนี้คือ Pride of Thailand นะครับ เราเชื่อว่านักกีฬาไทย ทุกคนเนี่ยมีศักยภาพมีความสามารถนะครับ ขอให้มีแรงสนับสนุนและมีกำลังใจจากคนไทยนะครับ นักกีฬาไทยก็สู้เขาได้สร้าง ความภาคภูมิใจประสบความสำเร็จ นำเหรียญมาให้คนไทยได้ชื่นชม แล้วก็มีความสุขได้นะครับปตท.ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการที่จะสนับสนุนนักกีฬาไทยและสมาคมกีฬาของไทย ที่จะไปร่วมแข่งขัน ในเดือนหน้านี้เองนะครับ
โดยในปี 2560 ได้มีการจัดสรรงบประมาณจำนวน 100 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนเตรียมความพร้อมให้กับสมาคมกีฬาและนักกีฬาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงยังได้มอบเงินสนับสนุนคณะนักกีฬาไทย แก่คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย อีกจำนวน 3 ล้านบาท ในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 29 และขอให้คนไทยทุกคนร่วมส่งกำลังใจให้แก่ทัพนักกีฬากันด้วยนะคะ